โอเคค่ะ จะให้ดูนะคะ พฤติกรรมของ น้องเลเก้นะคะ ที่หยกบ่นว่า มันอะชอบมาปลุกหยกทุกๆเที่ยงทุกๆบ่าย ก็คือสมมติหยกนอนอยู่บนเตียงใช่ไหม มันก็จะ ขึ้นมาบนตัว มาเดินมาอะไรแล้วก็ มาให้หยกนวดหัวแล้วมันก็จะเลียเลียมือ เนี่ยดูนะ ไม่รู้มันชอบอะไรนักหนา อ่ะแม่ลูบหัวให้นะ อ่ะ อ่ะ แล้วมันก็จะเลีย เลียมือให้ เห็นไหม แล้วหยกก็จะต้องลูบหัวให้มัน แล้วมันก็ จะเลีย <laughs> ทุกวันเลย บางทีแบบเราหลับอยู่เรายังแบบ หลับไม่สนิท เอ้ยยังหลับไม่พอ ก็ต้องโยนลูกออกจากเตียง เนี่ยชอบเดินอยู่บนตัว เดินอยู่บนที่นอน อ่ะ เลีย <laughs> โรคจิตนะเนี่ยเก้ โรคจิตไหมลูก เนี่ย ส่วนอีกตัวหนึ่ง อีล็อกเกอร์หรือไอ้แปะนะ จะไม่ค่อยมาเลียม แต่มันจะชอบมา ดมหน้ามาแกล้งมาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็น่ารักดี วันไหนมันไม่มาปลุกก็คิดถึงมันเนาะ ไปไหนแล้วลูก กระรอกน้อย ไปละ สมใจเขาละ แค่นี้นะคะ